ชาตินี้ทันไหมคนไทยไม่โกง นี่คือสัญลักษณ์ของการต่อต้านคอร์รัปชันซึ่งทุกปีเราจะเห็นคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มารวมตัวกันแล้วก็แสดงสัญลักษณ์นี้ครับว่าคนไทยเราจะไม่โกงต่อต้านคอร์รัปชันกัน แต่เราก็เห็นว่านี่เป็นการต่อต้านคอร์รัปชันเชิงสัญลักษณ์เพราะภาคปฏิบัติโกงกันทั้งปีครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มันเป็นคำถามว่า ชาตินี้เนี่ยมันทันไหมคนไทยจะไม่โกงเนี่ยนะครับ มันมีเรื่องเล่าว่ามีคนเข้าไปเฝ้าพระเจ้า แล้วก็สอบถามพระเจ้าว่าพระเจ้า อีกนานเท่าไหร่อ่ะที่ประเทศจีนเนี่ยจะมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่กว่าอเมริกา ทุกวันนี้ขนาดเศรษฐกิจของอเมริกานี่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับอันดับ2เป็นจีนอันดับ3เป็นญี่ปุ่น ถามพระเจ้า พระเจ้าฟังเสร็จก็หัวเราะ อีก10 ปี จีนจะมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่กว่าอเมริกา เสร็จแล้วก็คนก็ถามต่อไปว่าแล้วอีกกี่ปีล่ะพระเจ้าที่เวียดนามจะมีความเจริญก้าวหน้าล้ำกว่าสิงคโปร์พระเจ้าฟังเสร็จก็หัวเราะ อีก30 ปี 30 ปีนี่เวียดนามจะมีขนาดเศรษฐกิจอะไรต่างดีกว่าสิงคโปร์ คนก็ทูลถามพระเจ้าต่อไปแล้วอีกกี่ปีล่ะพระเจ้าที่ประเทศไทยจะไม่มีการโกง พอถามพระเจ้าเสร็จพระเจ้าฟังเสร็จก็ร้องไห้มาเลย แล้วก็ตอบว่า ข้าคงไม่อยู่ถึงขนาดนั้นหรอก ข้าไปซะก่อน สรุปก็คือพระเจ้าเองยังไม่มีความหวังเลยนะครับว่าเมื่อไรคนไทยจะไร้โกงครับ เพราะฉะนั้นพูดกันตรงๆก็คือ ชาตินี้ชาติไหนหรือชาติหน้าหรือชาติใดก็แล้วแต่ถ้าจะยากเสียแล้วที่คนไทยจะไม่โกง เราจะยอมรับกันอย่างนี้เหรอครับทุกวันนี้เราจะได้ยินหมดแล้วครับเฮ้ยมันโกงอะไรกันขนาดนี้โกงกันหน้าด้านๆโกงกันในทุกวิถีทางโกงกันในทุกรูปแบบเพราะฉะนั้นมันก็เป็นคำถามว่าเฮ้เราจะช่วยกันต่อต้านคอร์รัปชันต่อต้านการโกงกันเนี่ยมันต่อต้านกันได้จริงหรือเปล่าต่อต้านแล้วเนี่ยเราไปรู้เห็นเป็นใจให้กับเขาเปิดโอกาสให้เขาได้คอร์รัปชันให้เขาโกงกันหรือเปล่านะครับ มันมีตัวเลขที่น่าสนใจนะครับเราก็ต้องอ้างอิงตัวเลขนี้กันนะครับเขาเรียกว่าเป็นการวัดดัชนีภาพลักษณ์คอร์รัปชัน ที่ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่านะครับ CPI หรือ Corruption Perception Index เขาเรียกสั้นๆว่า CPI นี่จัดมาหลายปีแล้วนะครับในแต่ละปีแต่ละปีปกติแล้วประเทศที่เขาจะจัดนี่ก็ตกประมาณสัก180ประเทศถึงประมาณ199ประเทศ บางประเทศนี่ไม่มีข้อมูลเขาก็ไม่จัดอันดับออกมาแต่มีสักประมาณ180ประเทศแหละครับที่เขาจัดอันดับได้ ท่านลองทายสิครับว่าในแต่ละปีแต่ละปีประเทศไทยของเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับจาก180ประเทศ มีตัวเลขล่าสุดในปี2019หรือปีที่แล้ว นะครับปีก่อนหน้านี้นะครับมันข้ามปี2020มานี่ตัวเลขยังไม่ออกมาชัดเจนเอาตัวเลขเก่าหน่อยกันแล้วกันนะครับ 2019 เขาพบอย่างนี้นะครับว่าจาก100คะแนนเนี่ยนะครับเอาลองทายกันนะครับว่าประเทศที่ถือว่ามีการคอร์รัปชันน้อยที่สุดคือถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับ มันไม่มีคอร์รัปชันเลยก็คงจะไม่มีอะฮะเอาว่าน้อยที่สุดจะได้คะแนนดีที่สุดได้คะแนนเต็มร้อยมากที่สุดลองทายซิว่าใครครับ อันดับหนึ่งขณะนี้มี2ประเทศครับก็คือนิวซีแลนด์กับเดนมาร์กครับ ทั้งสองประเทศนี้ได้คะแนนเต็มร้อยนี่ได้87คะแนนครับ ผมจำตัวเลขได้เมื่อก่อนนี่ได้90กว่านะ91 92นะครับนี่มันตกมาหน่อยนะฮะแต่อย่างน้อย87คะแนนอันดับ1อันดับ2ครับก็คือนิวซีแลนด์กับเดนมาร์กอันดับ3ครับฟินแลนด์ครับ ฟินแลนด์ประเทศที่เป็นเจ้าของโนเกียเนี่ยครับหรือเป็นประเทศที่มีเรื่องการศึกษาดีมากจนทั้งหลายคนสนใจเรื่องการศึกษาในฟินแลนด์เขายกระดับการศึกษามาดีมากได้86คะแนนครับ อันดับ4ครับ3ประเทศร่วมกันครับคือสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนแล้วก็สิงคโปร์ครับ ประเทศเพื่อนบ้านเรานี่ครับสิงคโปร์อยู่อันดับ4ครับได้85เต็มร้อยครับโอ้โหน่าสนใจมาก สิงคโปร์นี่เป็นประเทศหนึ่งที่เชิดหน้าชูตานะครับในเรื่องของการปลอดคอร์รัปชันดัชนีเรื่อง CPI นั้น อันดับถือว่าดีมากคะแนนสูงทีเดียวทีนี้มาถึงพี่ไทยเรานะครับ หลายคนสนใจพี่ไทยว่า180ประเทศที่เขาจัดอันดับได้หรือ198ประเทศที่เขาดูแลทั้งหมดเนี่ยนะฮะไทยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับ101ครับ101ครับ เหมือนอยู่ภาคอีสานเรานี่เองนะ101ไม่ใช่นะครับปรากฏว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่รู้ไหมครับเต็มร้อยนี่เราได้36คะแนน36คะแนนครับพูดง่ายๆว่าไม่ถึงครึ่ง สอบตกนะครับแล้วเท่าที่ผมดูตัวเลขย้อนหลังไปหลายต่อหลายปีประเทศไทยของเราไม่เคยได้คะแนนเกิน40เลยครับ ปีนี้ตกจากของเดิมเมื่อก่อนเคยได้38คะแนนตอนนี้เหลือ36คะแนน อันดับก็แย่ลงไปแล้วเขามองภาพรวมปรากฏว่าคอร์รัปชันของทั้งโลกนี่ย่ำอยู่กับที่แปลว่ามันไม่ถูกพัฒนามันไม่ดีขึ้นเลยครับซึ่งก็รวมถึงประเทศไทยด้วย นี่ยังไม่มีความหวังเลยนะครับว่าที่อันดับเรื่องของความปลอดคอร์รัปชันหรือ CPI หรือดัชนีภาพลักษณ์คอร์รัปชันของเรามันจะดีขึ้น นะครับทุกทีเราก็ได้ยินนี้แล้วก็รับสภาพกันไปนะครับแล้วเขาก็ตรวจสอบเขาก็จะไปสอบถามคนที่เป็นนักธุรกิจของคนที่มาลงทุนในแต่ละประเทศแต่ประเทศเพราะว่าแต่ละประเทศนี่ประเทศไหนถ้ามีคอร์รัปชันเยอะนี่เขาก็ต้องคิดหนักนะครับในการที่จะไปลงทุน เพราะฉะนั้นนี่ พูดตรงๆนะครับเราต้องละอายแก่ใจ ประเทศของเราเนี่ยนะครับดัชนีภาพลักษณ์ของการคอร์รัปชันของเรามันไม่ดีขึ้นเลยครับ36คะแนนเต็มร้อยไม่เห็นมันจะมีอะไรที่มันคนเดือดร้อนกันเลยเฮ้ยเราทำไมถึงยอมให้เป็นอย่างนี้แล้วนี่ใครมาแกล้งเราหรือเปล่าไอ้ตัวเลขนี้ มาพูดอย่างเนี้ยมันเป็นการทำให้เขาเรียกว่าด้อยค่าประเทศไทยหรือไหม มันไม่ด้อยหรอกครับมันเรื่องจริงครับเราก็รู้อยู่กับใจนะครับมันเป็นเรื่องราวที่เราต้องยอมรับว่าวันนี้คอร์รัปชันมันคือมะเร็งร้ายที่มันกัดกร่อนในทุกเรื่องของเรานะครับ เป็นไงพี่แอบฟังดูแล้ว
เปรี้ยวปาก เปรี้ยวปาก ดีนะที่มีคนกล้าพูดบ้างนะแต่ว่าก็เห็นไหมพูดแล้วก็ต้องเก็บบางๆล้อมอ้อมไปมันใช้หมัดตรงไม่ได้ไงใช้หมัดแยบอย่างเดียว
เดี๋ยวนะ คือ ที่ผมพูดด้วยไม่ต้องการบอกว่าเราชอบนะจัดเป็นกิจกรรมอะไรต่อต้านโกงเนี่ยนะ คือทำอยู่นั่นแหละนะ
เด็กตัวเล็กๆก็ทำเป็นค่ะไอเนี่ยไอมือเนี้ย
อย่างเงี้ยนะเยอะ
ร้องเพลงก็ร้องเป็นค่ะ
ใช่ไหม
แต่พอลงมือปฏิบัติการอ่ะ มันมีแค่
มัน มีแต่อะไรโครงการมีการตะกับเปิดตัวแค่นั้นเองอะแล้วถึงเวลาจริงๆไม่มีนี่ไง
มีโครงการ มีวิธีการแต่ไม่มีการกระทำอ่ะ ที่เป็นรูปธรรมอาจารย์
นะมีแต่เขาเรียกนะการจัดกิจกรรมอันนี้มาแต่ปฏิบัติเนี่ยนะมันจัดการเรื่องต้านโกงจริงไหม
มันไม่เป็นรูปธรรมอีกอย่างหนึ่งอาจารย์
โอ้
เราเก่งแต่เขาเรียกอะไรถ้าเป็นภาษานักมวยเขาเก่งแต่
ไหว้ครู
ชก ชกชก
อ๋อ
อะไรนะก่อนขึ้นเวที
ไหว้ครูซ้อมนอก
น อกรอบอ่ะ
ซ้อม
ซ้อมแหละสิงสนาม
ซ้อมแล้วก็หมูสนามจริงสิงสนามซ้อม
หมูสนามจริงสิงสนามซ้อมอย่างเงี้ยแล้วมันเปลืองงบประมาณไหม
เปลืองดิ พี่ว่าไม่เปลืองเหรอไอ้พวกขบวนการอะไรที่ทั้งหลายมาจัดกิจกรรมเรื่องเกี่ยวกับต้านโกงต้านคอร์รัปชันมันไม่ได้ใช้เงินเหรอ
ปีหนึ่งนี่เยอะมากเลยนะงบสำหรับอย่างเงี้ย
แล้วผมที่เราพูดกันในรายการเนี่ยคือว่าไอ้เนี่ยไอ้ที่ภาพลักษณ์ที่เราพูดไปถึงเนี่ยต่างประเทศเขาไม่ใช่ไม่ดูนะเขาดูนะ ทุกประเทศเขาดูหมดนะว่าประเทศไหนโกงไม่โกงถูกไหมฮะ
เขาศึกษาเขาได้รายละเอียดเขาสืบหาข้อมูลด้วยใช่ไหมเขาไม่ใช่อ่านหนังสือพิมพ์อย่างเราใช่ไหม
ชัดเจนไม่ใช่พี่แอนลองนึกดูที่ผมพูดเห็นไหมฮะไอ้บอก CPI อ่ะไอ้ที่บอกว่า
อือฮึ
Corruption Perception Index นะฮะเราอายไหมเราได้ยินทุกปีว่าสิงคโปร์นี่เขา
ขึ้นมาอันดับต้นๆนะ
นี่ต้นๆเลย1 ใน 5ในสิงคโปร์ติดมาตลอดถูกไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วบางคนก็บอกเฮ้ยสิงคโปร์ประเทศเล็กๆมันไม่รู้จะโกงอะไร
สีข้างแสบไปเลย
อยากหัวเราะเหลือเกิน
คนพูดเนี่ยสีข้างแสบ
ก็โรงเรียนเล็กๆคุณจะโกงได้เลยคิดดูดิ
โห
สิงคโปร์ไปใหญ่กว่าโรงเรียนคุณอีก ใช่ไหม
นอกจากสิงคโปร์แล้วบางประเทศที่พอเอ่ยชื่อปั๊บเรารู้ทันทีเลย
นี่ไง ที่ผมบอกไงอันดับหนึ่งที่บอกว่าอะไรคืออะไรนิวซีแลนด์
นี่ทั้งการศึกษาด้วยนะ
อันดับ หนึ่งด้วยกันนี่คือเดนมาร์ก
เดนมาร์กแล้วก็ฟินแลนด์
ฟินแลนด์อันดับ3เพราะว่า1กับ2มันเท่ากันใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ฟินแลนด์ในเรื่องการศึกษาเขาเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยแต่ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ของการโกงแต่ว่าน้อย
ดีมาก ถูกไหม น้อยมากไอ้สวีเดนก็ดีเห็นไหมที่ผมบอกสวีเดนอันดับ4เห็นไหมฮะสวิตเซอร์แลนด์เงี้ยคือผมสังเกตอย่างนะพี่ไอ้ประเทศพวกนี้เป็นประเทศหนาว สังเกตดูไหมมันเป็นไปได้ว่าหนาวหนาวมันจะไม่ค่อยโกงนะมันอาจจะขดตัวกันอยู่เลยคิดโกงไม่ได้
ใช่ใช่ใช่เมืองหนาว เกี่ยวอะไรล่ะ
แต่เราเมืองร้อนๆนะทำไม
ไม่กล้าออกจากบ้านใช่ไหมหนาว
ไม่รู้หนาวไม่มีเวลาคิดโกงนี่ไม่รู้
โกงไม่ได้เนอะมันดูแลตัวเองบ่อยๆ
แต่ประเทศร้อนๆแบบเราสงสัยมีเวลาเยอะเฮ้ยแต่ก็ไม่ได้สิงคโปร์ก็อยู่ในเมืองร้อนนะเขตร้อนนะ
เขาก็ยัง ร้อนแต่ว่าตรงเส้นศูนย์สูตรไงยังมีส่วนหนาวอยู่บ้างอ่ะโอ้เส้นศูนย์สูตรนี่ไม่มีเลยนะ
ไม่ มีเขาเนี่ยร้อนกว่าเราอีกแต่ว่าเพิ่นเขามีลมไงเขามีไอ้เพราะมันอยู่ติดทะเล
ไม่มีเลยนะ ทะเล
เพราะนั้นจะไปบอกว่าประเทศหนาวไม่โกงประเทศร้อนโกงก็สิงคโปร์มันร้อนไม่โกงเลยอ่ะ
เขาก็ไม่โกงแล้วเขาไม่โกงมายาวนานเด้อเขาทำได้ประชาชนเขาร่วมมือกันจริงจัง
ใช่ไหมฮะ ใช่ไหม
เออ
แล้วเขาลงโทษนี่เขาเอาจริงๆอ่ะ
กฎหมายเขาแรงเขาอายที่จะลงมือทำอาจารย์ไม่ได้โทษไม่ได้บอกว่าประเทศหนาวประเทศร้อนนะแต่จิตสำนึกเขามันอับอายที่จะลงมือทำ
ถูกไหม เออ เออ นะฮะ
ก็เลยไม่กระทำไง
เออ
ใช่ไหมแต่ของเราเนี่ยจะปลูกฝังยังไงให้จิตสำนึกมันทำงานตอนนี้มันแค่ปากทำงาน
เออ
ปากอย่างใจอย่างพูดได้ดีหมดทุกเรื่องหมดเลยนะแต่เวลาทำทำไม่ได้เลยอย่างที่พูดสักเรื่องเดียว
อืม เออ ที่ผมเริ่มต้นใช้ว่าชาตินี้ทำไมคือเราคิดกันเป็นชาติเลยไม่ต้องเอา5 ปี10 ปีนะ
ที่พระเจ้าไปขอพระเจ้าเหรอ
คือพูดง่ายๆว่าโอ้โหนี่ดูมัน hopeless มากเลยไร้ความหวังเลยเนาะ
ก็พี่เกิดมาเนี่ยตั้งแต่เล็กนะพี่ก็ว่า
เอาพี่แอร์เกิดก่อนเนี่ยตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วใช่ไหม
มันมีหวัง ไม่ต้องย้ำนักสิ
เมื่อก่อนนี้พี่แอร์จำได้ไหมเขาเรียกอะไรนะร่ำรวยผิดปกติ
นั่น
ฮะ
แต่ยากจนผิดปกติไม่เคยมีใครสำรวจ
ไม่มี ไม่มีใครตรวจสอบ
ไม่มีใครสำรวจตรวจสอบเลย
ไม่มีใครตรวจสอบ
ใช่ดูสิ
มีแต่ร่ำรวยผิดปกติ
ถูกจับตา
ถูกจับตาแต่ว่าร่ำรวยผิดปกติ
แล้วก็เล็ดลอดไปได้
ก็ปล่อยให้ไปได้ไงก็ไม่รู้
อาจารย์เคยได้ยิน 10% ไหม
ได้ยิน
มาดาม 10% เคยได้ยินไหม
เมื่อก่อนเด็กๆนะ 10% นะ
มาดาม 10% พี่ได้ยินมาตั้งแต่พี่อายุ30 กว่าต่างประเทศในละแวกเอเชีย
เมื่อก่อนเนี่ยเอาฟิลิปปินส์ก็ได้มาดามเนี่ยนะถูกไหมฮะ
มาดาม 10%
อันนี้เด็กๆแล้วมาเทียบกับบ้านเราตอนนี้นะ
อินโดอย่างเงี้ยเห็นไหม
โอ้ใช่ไหม
เช้าโฉมาก
เนี่ย
ไปไปมามาเดี๋ยวนี้นี่มันกลายเป็น 30-40% ไปแล้วนะ
มาได้ไงอ่ะ
แล้วมันก็จะมีเงินทอนแบบถูกกฎหมายด้วย
โอ้
ที่เขาเรียกว่ายูเทิร์น
อยู่เธอด้วยแล้วก็มันมีเขาเรียกว่าคอมมิชชั่น
นั่นแหละมันออกมาเป็นตัวเนี้ย
ไอ้เพลินผมไม่ได้พูดคอมมิชชั่นเพราะคอมมิชชั่นนี่บางคนจะถกเถียงกันไงว่าคอมมิชชั่นมันไม่ใช่โกงเพราะมันเป็นค่าตอบแทนบางอย่างมันเป็นทางการ
ว่า ระหว่างคอมมิชชั่นกับคอร์รัปชันนะอาจารย์
มันอันตรายจริงๆนะมันสุ่มเสี่ยงมากนะ
แล้วมันสะกดคล้ายกันเสียงก็ออกคล้ายๆกัน
เออ
พฤติกรรมก็คล้ายๆกัน
เออ
แต่คอร์รัปชันเนี่ย เขาให้ก่อน
เออ คอมมิชชั่นให้ตอบแทนเออ
คอมมิชชั่นเนี่ยเขาให้ทีหลัง นี่ไงความหมาย
เออ
คอมมิชชั่นเนี่ย คุยกันก่อนเรียบร้อยนะว่าจะได้ส่วนแบ่งจากเปอร์เซ็นต์นี้เป็นทางการเสร็จแล้วเอาเงินไป
เป็นทางการเรียบร้อยเออ อืม
นี่เลยนะตามที่ตกลงกันไว้แต่คอร์รัปชันเนี่ยมันคุยกันไว้ก่อน
เออ เออ
แล้วมันก็จ่ายก่อนด้วย
เออเออ
เพราะฉะนั้น
บางทีเอาตั้งแต่ต้นทางเลยพอตกลงว่า
เอาต้นทางไปเลยกลางทางไม่มีปลายทางก็เลยไม่รับผิดชอบโอ้ยตายละ
เออ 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 อ่ะเดี๋ยวดูอีกตอนหนึ่งดีกว่า
เขารู้ โอ้มีตอนต่ออีก